รับสมัคร
OK OK，好，拜拜拜
เราจะจีบซะหน่อย
拜拜。
อะไรไม่รู้เรา bye bye กับเขาด้วย แต่เราหมิงเซินตงลู่
民生东路二段
เออต้วน
一百二十六号。
โอเค ตามนั้น DjpingPing Hut Chu อันเนี้ย
<laughs>
take สองแล้ว เพราะว่า take แรกพูดตั้งนาน แต่ว่าตากล้องอ่ะ ไม่ยอมกดอัด มา รอบที่สามแล้วนะ เหนื่อยโมโหแล้วสามรอบแล้วไม่กดอัด อ่ะ วันนี้นะคะปิ๊งปิ๊งอยู่ที่ไทเปนะคะ จี้ตรงคาเฟ่นะคะ หรือว่า
对。
Robot Cafe เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน คลิปนี้จะเป็นคลิปแบบสั้นๆ เป็น feel แบบดอกไม้ ซึ่งเหมาะกับชุดเรามากตรงเนี้ย คือมีมุมถ่ายรูปแบบเยอะมากเนี่ยดอกไม้สวยมากเลย
You one first customer.
จริงเหรออ๋อ
You.
นี่เราเป็น customer คนแรก
Yeah.
ดูผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ เป็นแบบพรีเมียมมาก ดูดิ ยังยังไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรอ๋อคือเครื่องมือคือแบบว่าล้ำสมัยมาก รับสมัคร เครื่องแบบคือล้ำมาก แค่เครื่องนี้ก็คือน่าจะแพงมาก
Ice.
อันนี้ what is this อ๋
Uh, coffee and uh, auto.
อ อ๋อ เป็นเครื่องทำกาแฟนะคะ
Yeah.
เป็นเครื่องทำกาแฟที่แบบเราไม่เคยได้เข้ามาของขนาดนี้เลยอะ Have ไอศครีมไหม
Ice cream.
ไอศครีมเหรอ
Uh, ice cream.
โอ้อันนี้อะไรอ่ะ
Yes.
อ๋อ ที่ตักไอศครีม อุ้ย อ่า ไม่ <laughs> จริงเหรอ แต่อย่างนี้เหรอ ไอศครีมของที่นี่ เป็น นม milk
Milk, milk. Yeah, milk.
เป็นแบบจืดๆนมแบบว่า low fat เฮ้ยอร่อย อร่อย อร่อย อร่อยจริงๆ อันนี้แทนแบบว่า meeting
Yes.
แต่ว่าเป็นแบบประชุมอะไรอย่างงี้ได้ แต่ถ้ามาคนเดียวมามาสวีทกันแบบว่ากับ girlfriend boyfriend ก็ได้ อันนี้ what is this?
Latte, latte, latte.
Latte latte อืมอร่อยนะ
Yeah.
ปกติไม่กินกาแฟนะคะ แต่ว่านี่คือกินได้ เอ้า แล้วมันคือสวยอะ แล้วฉันมาจิบกาแฟตอนสองทุ่ม วันนี้ค่อนข้างที่จะแบบ private มาก ลองชิมก่อน อันนี้เป็นเหมือนขนมไข่บ้านเราอะ อืม อร่อยนะ ไม่หวานมากเนาะ มิล
布丁。
พุดดิ้ง is พุดดิ้งก็คือ
Yeah, yeah.
milk ไม่ใช่พุดดิ้ง
嗯。
กินเค้กก่อนละกัน แต่ว่าที่ร้านนี้ก็คือ อันนี้คือไม่หวานนะ มันเป็นเหมือนมัทฉะ เป็นแบบชาเขียวอะ คือร้านนี้คือแบบดีมากมีมุมถ่ายรูปแบบเยอะมากเลยอ่ะ มีดอกไม้ด้วยอ่ะ ขอเดินดูให้ทั่ว เราชอบสำรวจห้องน้ำ ห้องน้ำไหม
Yeah.
นี่เข้ามา อันนี้จะเป็นห้องน้ำผู้ชายฉันสำรวจก่อน ห้องน้ำผู้ชาย นี่ จุดพีคมันคือมีดอกไม้ตรงนี้ ว้าว เหมือนอยู่สวรรค์อะ ว้าว นี่ก็เป็นห้องน้ำตรงนี้ สำรวจหมดทุกอย่าง <laughs> สำรวจยันห้องน้ำ อันนี้เราก็ได้รับเกียรติจาก brother นะคะ ให้มาที่นี่เป็นแบบคนแรกๆเลย ย่านนี้ก็มีของกินเยอะเหมือนกันนะ คือร้านแบบตั้งแบบโดดเด่นมาก คน แต่มาคนเดียวก็จะแบบเหงาๆ ดึงดึงดี มันดึงดึง
你可以从这边，这样就很亮。
อืม เปิดไฟแล้วค่อยสว่างหน่อย
Welcome, Bing Bing, go to 机动咖啡。Good.
เสียเสีย
You enjoy cake and ice cream.
เราเราเรา
好，OK OK，好，拜拜拜拜，好，拜拜拜拜。
เราจะจีบกันหน่อย บ๊ายบาย บ๊ายบาย อะไรไม่รู้ เราบายบายกับเขาด้วย แต่เราหามุกจีบคนไต้หวันแป๊บนึงนะ อ้ำอ้ำ
慢慢，
เกอเกออ้ำอ้ำ
嗯
อืม
嗯，very good，
อันนี้เราหาชื่อนะ
你也好吃，<laughs> 啊。
หาชื่อนะ อืม คือแฟนแล้วหนึ่ง เออ ให้กิน เดี๋ยวพูดมากแล้วก็ให้กิน
Yeah, only you service
อื มจริงเหรอ
to you. Yeah, only you.
ค่ะ
Special.
ขอบคุณค่ะ มีแฟนไหม
Yeah.
You have girlfriend ไหม
No, no, no. Single.
No single เห รอ
Yeah, single, single.
I can ไหม
Only you. <laughs>
<laughs> I know Chinese language 我爱你你爱我吗
我爱你，对，我爱你，你爱我吗？查拉坤，
อ่าใช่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 ฉันรักคุณฉันรักคุณ
啊，查拉坤，查拉坤，查拉坤，晶晶，
อ่า I I I teach you one เป็นแฟนกันไหม
เป็นแฟนกันไหม
<laughs> ไม่มีอะไร ขอบคุณค่ะ 谢谢
不会，不客气，不客气，不客气。
不客气ไม่รู้
<laughs>
โอเคไปแล้ว If people want want come here how to how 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 to come here here is uh Taipei
对，呃，台北民生东路二段，民生东路
民生东路
二段
二段
一百二十六号。
โอเคตามนั้นตามนั้นนะ
<laughs> 民生东路二段一百二十 六号。
have have I I ขอบคุณค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
OK，good。
Welcome to Robot Cafe. Can I help you? Coffee, tea or me? ดูรูปตรงนั้นนะ คือมันสามารถเปลี่ยนได้ด้วยอะ เออทุกคน เปลี่ยนมาเป็นเราไม่ใช่ เฮ้ยมันเปลี่ยนเปลี่ยนยังวะ เออ เปลี่ยนแล้วนี่ไงเห็นไหมเปลี่ยนแล้ว เออ Amazing เนาะ